วันนี้กับผมทรงยศคำชัยหัวหน้ากลุ่มงานควบคุมโรคติดต่อสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ ก็รับหน้าที่เป็นผู้แถลงข่าวในวันนี้นะครับ เราไปเริ่มต้นกันที่สถานการณ์ของโรคโควิด สิบเก้า จังหวัดเชียงใหม่รายวันกันเลยนะครับวันนี้จังหวัดเชียงใหม่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ลดลงเหลือเพียง แปดสิบเก้า รายนะครับซึ่งก็ ถือว่าต่ำกว่าเมื่อวานนี้แล้วก็ต่ำกว่าร้อยนะครับเป็นเวลา สองถึงสาม วันมาแล้วนะครับสถานการณ์ของเราดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่อย่างไรก็ตามพี่น้องประชาชนยังคงต้องรักษากาดในการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ส่วนตัวนะครับส่วนบุคคลให้เคร่งครัดไปก่อนนะครับ
แล้วเหรอคะ อันนี้คือเตียงเหลือหมดเลยใช่ไหมคะเตียงเหลือหมดเลยค่ะกำลังรอรับคนไข้ตอนนี้รับมาแล้วสาม